สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างก็นำไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้เลยนะครับครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่เก้าเหรียญเกิดขึ้นนะครับเก้าเหรียญแปลว่าตัวเขาเองอาจจะดูมีลักษณะของความรักความสุขความสมหวังอะไรสิ่งต่างๆที่มีต่อตัวคุณเองเนี่ยในมุมของคุณอาจจะดูเงียบดูนิ่งดูห่างดูหายไปบ้างหรืออาจจะดูเหมือนกับความรักความสัมพันธ์ดูหยุดชะงักไปแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะกำลังทบทวนอาจจะกำลังคิดอาจจะกำลังตกผลึกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความรู้สึกของเขาเองถ้าตัวคุณเองพยายามแบบถ้าดูแล้วมันมีความรู้สึกที่แบบใจกว้างกับในเรื่องของการเปิดความสัมพันธ์ให้กับตัวเขาได้แบบมีพื้นที่ส่วนตัวหรือให้เขาคิดให้เขาตัดสินใจอะไรเนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวคุณมากกว่านะครับเพราะเก้าเหรียญเป็นความรู้สึกที่เปิดรับเปิดใจสิ่งดีๆแต่ว่าอาจจะดูนิ่งในสำหรับตัวคุณมันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ค่อย make sense สำหรับตัวเรานะครับแต่จริงๆแล้วมันดูออร์แกนิกสำหรับตัวเขามากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเก้าเหรียญมันคือหมายถึงตัวเขาเองอาจจะดูมีคุณค่ามีความรู้สึกมีการเปิดรับมีการเปิดกว้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเราได้ดีขึ้นถ้าตัวเขาเองมี safe zone ที่ดีหรือว่ามีความรู้สึกที่อาจจะได้ปลดปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยที่บางครั้งอาจจะดู ไม่ได้แบบมีเราตลอดเวลา หรือมีความรู้สึกที่อาจจะติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กับเราในชั่วขณะหนึ่งเราก็ต้องแบบพยายามที่จะต้องแบบอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องเปิดกว้างโดยการที่เปิดใจยอมรับบ้างกับในเรื่องของความรู้สึกอาจจะเป็นแค่ครึ่งหลังของเดือนมกราคมมันอาจจะไม่ได้แบบเนิ่นนานขนาดนั้นเนาะเราก็ต้องดูไปก่อนก็อย่าเพิ่งคิดมากในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราถ้าเขานิ่งไปเงียบไปบ้างหรืออาจจะแบบติดต่อแต่ดูน้อยลงเราก็พยายามที่จะต้องแบบอย่างที่บอกว่าใจกว้างอดทนรอคอยสักนิดนึงมีไพ่เจ็ดเหรียญเกิดขึ้นไพ่ค่อนข้างดูคอนเน็กกันได้ดีมากๆเลยเพราะว่าความรักความรู้สึกความหวังของเขาตอนนี้เขาต้องการที่จะเข้าใจเรียนรู้ตกผลึกอะไรหลายๆอย่างนะครับมีไพ่ The Hermit เกิดขึ้นด้วย The Hermit คือไพ่ของการคิดการทบทวนการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านะครับพอเวลาเขาตัดสินใจได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพุ่งทะยานไปสู่ความ สำเร็จกับในเรื่องของความรู้สึกกับ passion ที่มีอยู่ก็คือไพ่ใบนี้เลยแปดไม้นะครับแปดไม้คือการพุ่งทะยานมันคือเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ที่เขาได้ตัดสินใจถ้าเกิดเขาฟังเสียงของหัวใจของเขาแล้วเขามีความรู้สึกดีเขามีความรู้สึกอยากไปต่อกับคุณบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็น indicator อย่างหนึ่งที่เป็นการชี้วัดได้ว่าเขาต้องการคุณมากเขายังรักคุณมากเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากเขายังมั่นคงต่อตัวคุณมากไพ่ใบนี้คือไพ่ The Emperor นะครับ The Emperor มาปรากฏเนี่ยแปลว่าตัวเขาเองยังมีความรู้สึกที่ยังดูมีความรู้สึกที่ยังมั่นคงต่อตัวเรานะครับต่อตัวเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ยังโฟกัสกับตัวคุณเพียงแต่มันอาจจะดูน้อยหน่อยนะครับอ่าอัศวินถือเหรียญเนาะแต่ว่ามันก็ค่อยเป็นค่อยไปคำว่าน้อยไม่ได้แปลว่าเขารักเราน้อยแต่เขาโฟกัสเราน้อยลงแต่เขายังรักคุณอยู่เขายังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่เขายังมี passion กับคุณได้ถ้าตัวเขาเองได้ตกผลึกคิดตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีพอแล้วนะครับทุกอย่างมันก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีมันก็น่าจะราบรื่นมันก็น่าจะลงตัวกันได้แต่ทางเราอะต้องควบคุมเรื่องของภาวะอารมณ์นะครับความรู้สึกเปิดใจยอมรับและใจกว้างอย่างที่บอกไปบ้างเราจะอยู่ในเรนจ์ประมาณแค่ครึ่งเดือนมกราเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นถ้ามันยังเป็นอะไรที่ยังดูไม่โอเคอันนี้เป็นอีกเรื่องนะครับแต่ในช่วงเนี้ยถ้าเขายังนิ่งไปเงียบไปให้คุณอดทนให้คุณรอคอยสักพักหนึ่งมีไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญแปลว่าเขาต้องการให้คุณอดทนกับการที่เราต้องรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องคิดต้องทำต้องทบทวนต้องตกผลึกให้ได้ก่อนแล้วมันจะมีผลลัพธ์ในผลดีที่ต่อเนื่องจากตัวคุณได้นะครับเราจะได้รับอานิสงส์ในสิ่งที่เขานั้นทำหรือตัดสินใจได้มันจะเป็นอะไรที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นสำหรับตัวคุณได้ดีขึ้นนะครับเนาะเพราะเขาอาจจะแบบให้การยอมรับการดูแลการเอาใจใส่กับเราดีขึ้นถึงแม้มันจะไม่หวานถึงแม้มันจะไม่ได้แบบหวือหวาแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็มีความรู้สึกที่จริงใจแล้วก็มั่นคงต่อเราจริงๆถ้าเกิดเขากลับมาหาคุณทุกอย่างมันก็จะ ไปในทิศทางที่แบบก้าวกระโดดเลยอย่างที่ไพ่แปดไม้บอกเลยดังนั้นทำให้คุณอาจจะต้องพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกบางทีเขานิ่งไปเงียบไปห่างหายไปหรือคุยน้อยลงคุณก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันดูอาจจะดูนิ่งดูเงียบในสายตาของคุณได้ก็จริงนะ หรือเขาอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูมีโลกส่วนตัวนะครับจริงๆเขายังไม่อยากปล่อยคุณไปหรอกมีไพ่สี่เหรียญมาด้วยสี่เหรียญเนี่ยมันเป็นภาวะของความรู้สึกที่เขายังยึดกรอบตีกรอบไว้อยู่เห็นไหมครับมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยมันคือการยึดกรอบยึดอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ยังแบบ ยังกอดรัดมันไว้อยู่อ่ะเห็นไหมหนึ่งเหรียญที่เขายังกอดไว้เนี่ยแปลว่าเขายังมีความรู้สึกที่ยังไม่ปล่อยคุณไปถึงแม้อาจจะเกิดในท่ามกลางความรู้สึกที่มันดูไม่มั่นใจในสำหรับตัวเราเพราะว่าอะไรครับเขานิ่งไปเงียบไปห่างหายไปถ้าคุณไม่ดูไพ่เนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่าเขานิ่งไปเงียบไปคือแปลว่าอะไรถูกไหมแต่นี่เรามาดูไพ่แล้วนั่นแปลว่าตัวเขาเองอ่ะอยากจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะ เขาเรียกว่าตัดสินใจหรือ อยากจะแบบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองสักพักหนึ่งเนาะเพราะบางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออาจจะมีการทะเลาะกันในอดีตก็ได้มีไพ่อิทธิพลใต้สำรับมีก้าวไม้มาเนาะมันเป็นความรู้สึกที่เขากับเรามีช่องว่างระหว่างกันและกันการที่เราโกรธกันทะเลาะกันมีปัญหาใจกันคงไม่มีใครเขามาพูดหวานพูดจาพูดดีกับตัวเราถูกไหมเขาก็ต้องแบบ เงียบไปอ่ะเขาก็ต้องหายไปแหละเพราะอะไรถ้าไม่เงียบไม่หายทุกอย่างไม่จบ นะครับเพราะมันจะทะเลาะกันตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดเขานิ่งไปเงียบไปหายไปไม่เป็นไรให้เขาตัดสินใจให้เขาตกผลึกให้เขาคิดนะครับทบทวนอะไรให้เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเคลียร์ใจตัวเองให้ดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้แบบเนี้ยแล้วเราค่อยเข้าไปในเรื่องของความรู้สึกต่อเขาอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่คุณควรทำคุณก็ต้องพยายามเฟดตัวออกมาแล้วพยายามดูสถานการณ์นะครับติดตามสถานการณ์น่าจะดีกว่าเนาะมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีเหล่านั้นมากกว่านี้คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอัศวินถือเหรียญคือเราอาจจะต้องแบบมองการไกลไปอีกสักพักหนึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าแล้วเขาจะเลิกไปเลยไหมถ้าเกิดเขามีปัญหากับเราเขาทะเลาะกับเราเขายังจะไปกับเราต่อไหมนะครับไพ่ยังไม่ได้ขึ้นโดยตรงว่าเขาจะยังไปกับเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาจากไพ่แปดไม้กลับมาแบบ ปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันอยู่เหมือนกันนะครับเพราะเขายังมีความรู้สึกที่ยังยึดติดกับเรานะครับสองใบนี้เนาะ The Emperor เนี่ยนะหมายถึงความรักที่มีความรู้สึกที่ยังมั่นคงต่อเราอยู่เนาะแล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ยังโฟกัสกับเราจากอัศวินถือเหรียญด้วยอัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นการเดินแบบช้าๆเดินแบบสง่าผ่าเผยเดินแบบเหมือนอ่าเขาเรียกว่าเหมือนค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันดูหนืดดูช้าแต่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูแบบหนักแน่นมั่นคงทุกก้าวคือความมั่นคงทุกก้าวคือความมั่นใจมันถึงจะเป็นใน ลักษณะของความมั่นคงที่ดีที่สุดจากไพ่ The Emperor ปรากฏดังนั้นมันก็ยังมีตัวชี้วัดอยู่ว่าอย่างน้อยเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับเราเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากไปกับเราถึงแม้ความรู้สึกที่เราได้รับอาจจะดูน้อยแต่นั่นมันเป็นแค่ทางของคุณแต่ทางของเขามันคือการคิดที่ตัดสินใจนะครับหรือมีอะไรที่ยังคงต้องเคลียร์ใจตัวเองก่อนนะมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ก่อนวาเลนไทน์เนาะเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าในช่วงวันวาเลนไทน์ครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่านี้ไหมเขาจะมี passion นะครับเติบโตและพัฒนาก้าวมาข้างหน้าอย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างที่เขารู้สึกหรือยังนะครับแต่ตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกที่ยังอยากให้ใจกับเราถ้าเราประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เขานั้นอยากจะให้เราเป็นทุกอย่างมันน่าจะสอดคล้องเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันได้นะครับถ้าเกิดคุณยังปฏิบัติ follow ตามในสิ่งที่เขาต้องการทุกอย่างก็ยังจะไปได้แต่คุณต้องอดทนและรอคอยในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับรอดูพฤติกรรมในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ